สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
พบปอกันนี้แล้วกับสองน้องเดือนพี่น้องพอที่กลับมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ เมื่อนี้น้องจันสิพาไปใส่ลูก
สอน
พอดังๆไปสอนสอนหยัง
ไปสอน ได้ สอน ตบน้อย
เห็นยังเอาเบิดพี่น้องเลยหอยเรือได้ยังแน่นะกระขู่นะ
เด็กกบ
ได้กบน้อยสามตัว แม่น้องเดินงมเอาพี่น้องเลย กำลังสิไปสอน ถ้าแม่เป็นหัวหน้าทีมพี่น้องไอ้เมื่อนี้นำทาง ห้องน้องจันมานำ ญาติบ่มีผู้เป็นตากล้องให้พี่น้องเลยขอหาสิสอนกับเท่าแม่ ห้องน้องจันมานำแต่ว่าไปคันน้องจันถ่ายห้ามบ่เป็นเฮากะสี ให้น้องจันลงสอนพี่น้องเลย แม่น้องเดินกับสิถือกล่องเอง สิบนาทีบ่ว่ากันเนาะพี่น้อง พี่น้องมาหอนน้องเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่กำลังสอนกำลังจัน
ประตูเฮ้ย
เป็นได้ไหม
เอาขุกคล้องคล้อง คุ
กระปูกเอาลูก
อืม
แล้วกระปูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยกับกุ้ง
มาเลย
กุ้งขี้หมัด
หาน้องที่โดห้องประจัก
ถ้าแม่สอนนี่แล้วกับน้องจัน มาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิถือหรือบ่
น้อยโอ้ แม่นี่บอกกับหน่อย
แม่นแม่น
ที่หน้า
คิจินา
โอ้ยบ่ทันค่ะ
เรียน
เด้
โอ้ยถือแต่กระปูพี่น้องเอ้ย เอาละลูก
ไป
พี่น้องสอนขึ้นมาแล้วบาดนี้ว่าสิมีหยังแหน่ โอ้กระปูกระไรเอ้า เขียดได้ลูกอ่ะนะ ปูกระปูตัวน่ะไปกระปูกามใหญ่เขียด
อืมมันยังอ่ะ
เขียด น่ะกบ
โอ้ย
เขียดได้จัน
กบได้ตอนนี้นี่
กบบ่
เด้นี่
ใส่ก็มันเห็น แต่กับโคบคือว่ะ
เด้นี่นะ
หึ
มันมันเต้นไปจนว่า
นี่แม่
เออ
กบน้อย
อืม ขี้อันละหวกยังอันนี้
นึกว่าเกตาปาด
เมากระยาเอาแต่อันนี้
เอาเยอะ ระหว่างอันนี้เอาเยอะ
อาจจะกระปูนี่
กับกุ้ง
กับมันกับเต่า
กระปูพอดีตำด้วยนี่
ระหว่างอันนี้
ปูน้อยนี่
มาเอากระยาเนาะปุ้ยกระหวกเนาะ
อืมเมากระยา
ชอบอีหยังอันนี้
หัวพี่น้องเอ้ยเอาแต่กุ้งนี่
กบสองตัว กบน้อย
งามแล้วหัวเกล็ดตะปาน
มันเก็บเป็นยังปุ้ย
กุ้ง
อืม โอ้จะไปสอนทั้งเหืองเตือนเด็กกุ้ง
จานอะไรตัวหนึ่ง เอาไปไปไป
บ่แม่นบ่นะ
ตัวที่สอง กบน้อย
มันเป็นเขียด
นะแม่ สองตัวพอได้ไหม
เออแม่นแล้วอืม
ทางนี้เลยจ้ะ มันมีบ่
หัวมันเขียดเนาะ
เอาแต่กุ้ง
ตะกงนี่เราไม่แต่ลูกเขียด แถวนี้มันลงอยู่
ลงเลยแต่ลงโขบโขบเป็นเศร้าให้อย่างมานะ
ไปสอนกูกับมึงติ
ไป พี่น้องเลือดจะลงสอนบัดนี้พี่น้องเลย โอ้น้ำเลิกได้พี่น้อง ทำแม่กำลังสอนกำลังจัน เป็นได้ถึงยัง
อุ้ยกบตัวใหญ่
เอากบกบกบลูก
ไม่ใส่
กบปีนี้หรือกบเก่า
ที่นี่
เบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งตัวกบพี่น้อง กบปีนี้ว่าแม่ อย่าไปจับลูกมันสิบัก
ไปแล้ว เดี๋ยวได้เอาตัวนี้
ปลาดุกหน่อย
เอาเลย
อุ้ย
เอามาเอานะแม่ลูก
แม่มันนี่ฉัน
ไปแค่ เฮ้ย
หยังลูกมันสิเป็นหยัง
ว้ายลูก
ลูกมันแห่งเก็บบ่
อืม
เห็นแต่บักหน่อยจับเอา
ลูกมันก็สลบสลายย้อนผู้ใด ลูกเอ้ย มีแต่กุ้งพี่น้อง เก็บกุ้ง
แม่มันอยู่ทางไหนเนี่ย
ปลาดุกนะ
อืม
แม่มันอยู่ในนี้มันก็บอกเขาแยงเจ้าดอก สอนอีกว่าแม่
อืม
น้องนี่
พี่บ่จักทางพี่
หักเลิกได้
แม่น้องเดือดสอนบันนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้กำลังหลอกกลับ <coughs> แต่แม่กำลังเก็บอภักติ๋ว
โอ้ย ได้พักตู้นี่
โอ้ย ใหญ่งามๆถ้าแม่มันก็บอกเก็บเอา
บ่เห็น ก็ได้อีบางได้อีกแหละ
หลอกไปเรื่อยๆ
อืมช่องเนาะ
ผักติ๋วเมื่อพี่น้องเมื่อใส่ยังแม่
ต้มกบมันแรง
ถ้าแม่สิต้มกบน้อยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ทั้งกบ หลายๆอันหลายแนว สีมือล้วนๆพี่น้องเอ้ย น้องจันคือส่งอันละลอยแท้ เป็นจังได เมื่อยบ่ บ่เมื่อยบ่เมื่อยหากว่าบ่ออกพี่น้องเอ้ย ลอยเพิ่นว่า บ่เมื่อยแต่มีอาการลอยๆว่าบ่ออก ทางเขาย่างกลับพี่น้องเอ้ย กะไกลก็ยังอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยไกลกับบ้านเฮาอยู่ โอ้ยกะเขาเจ้าลกมาให้งัวกินบ่นี่ หน้าแถวนี้แห้งแล้งแท้แล้วแม่ แห้งพี่น้องเอ้ยแถวนี้ ก็ก็เจ้าฮักกะไทยหูดต่อ ฮักกะไทยหูดพี่น้องเอ้ย ฮักกะไทยหูดแล้วหั่นน่ะไทยใหม่ๆหนึ่ง ฮักกะไทยหูด อาโกย ไทยหูดน้ำไทยดำน้ำ เขาเจ้าสีดำในดาบะนี่ว่าคือบ่มีคันนา
โอ้ยทีนี้มันก็เป็นหอง หองนี่แหละหัวกบลายมาก็แพ้สะ
เนี่ย ลูกกบลายป่ะแม่แถวนี้ กบทั้งพี่นะต้นใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย น่ะ เนี่ยเก็บใช้ได้ละ กบทั้งนี้นะต้นใหญ่เลย ต้นหลือนิ้วโป้งเขาเลยพี่น้องนะ แถวบ้านห้างเลยมีแต่กบต้นน้อยๆขนาดนั้นตัวใหญ่กว่าหมูทางนี้ เดี๋ยวตัวเดียวไหนมาทางนี้ แล้วล่ะก็ได้ทั้งบ้านเฮามาไกลเติบพี่น้องเอ้ย มาจนน้องจันลอยพู้นแหละ บ่ได้แต่น้องจันพี่น้องแม่น้องเดือนก็ลอยพ่อแม่พามาไกล ถิ่นพ่อแม่แถวนี่ มื้ออื่นก็สิมีคลิปหยังก็มาลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องว่าพ่อแม่สิพาเฮาไปหาหยังมื้ออื่น วางแผนถ้าแม่เพิ่นวางแผนไว้เลย ว่าสิไปหาหยัง
ใช่ไม่ใช่บอก
ไปเซอร์ไพรส์ถ้าแม่ว่ะ มาทางนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อได้
แห้งแล้งกว่าทางเฮา
เมื่อได้ไปช่วยเยี่ยมกับประธาน
มีอะไรว่าคำบ่ได้ซื้อเสียมกับกระตาไปกินข้าวบ่แซ่บเพิ่นว่า เพิ่นมักหาพี่น้องเอ้ยหามก็บ่ฟังหรอกคนคนมักหา ใครแน่แต่บ่หามไปนะเพิ่น ให้เพิ่นกระชวนมาสอนแม่น้องเดือนก็มานำเพิ่นไปให้เพิ่นมาผู้เดียว มาก็เลยมาชวนเอาน้องจันมานำ เพิ่นว่าคันสู้บ่ไปนำกูกูกูก็สิเอาสวิงไปสอนเอาเพิ่นว่า กวนเพิ่นอยากไปนะพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็เลยมานำเพิ่น ก็ได้ก็ยังอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยได้พอกิน ได้พอกินแรง หาแต่ละมื้อก็พอได้แต่กิน
เอาไปได้กะมือมันใหญ่
อืม แต่แม่ว่าคันเอาละไอ้กะอย่ามันดับ เอาไว้ให้มันใหญ่นะเอาเอาพอแต่กิน
บ่ได้จะกิน
อืม มาเที่ยงหน้าเพิ่นพี่น้อง วิเที่ยงหน้าเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เขาแม่น้องเดือนสีถ่ายตอนยางผ่าเที่ยงหน้าเพิ่นก็อายเพิ่น จิน่ะเพิ่นสิว่าโอ๊ย สาวอันนี้เราเป็นบ้าบ่เราเว้าอยู่ผู้เดียวอะ จนน่ะเขาสิสงสัยนะพี่น้องเอ้ย ฮักกะวิเที่ยงหน้าเพิ่น โอ๊ยผักติ๋ว งามอะดิ ผู้ละทางในผู้งามอะดิ อุดมสมบูรณ์อยู่ป่ากับพี่น้องเอ้ยแถวนี้แถวนี้ป่าไม้นาเฮ็ดฮ้อนก็ส่วนหลายก็สิมาออกแถวนี้ มองหาอยู่หากินก็สิมาหาทางนี้เนาะแม่
ปลาเฮ็ดปัวเฮ็ดละงู
ป่าเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก แล้วก็
อุ้ยงูไปแล้วแม่
งูยังแม่
จักรวยโลด
โอ้ถ้าแม่เห็นงูพี่น้อง เขาหาเฮ็ดไข่ได้นี่เนาะเขาขี้อ่ะ เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่ออกแถวนี้พี่น้อง โอ้ยงามอันนี้ปกติวะนะเก็บเอาก่อน พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เสียลาเลยเด้อไปที่ขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พอกันคลิปหน้ากับสบายดี